าปีที่ 2 สำหรับวันนี้นะคะเด็กๆ เราจะมาเรียนเรื่องการปฏิบัติตนในโรงเรียน การปฏิบัติตนในโรงเรียนนะคะ ก็คือการปฏิบัติตนตามข้อตกลง กติกา กฎ ระเบียบ หน้าที่ในโรงเรียน เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วนักเรียนสงสัยกันไหมคะ ว่าการปฏิบัติตนในโรงเรียนเนี่ยมันมีอะไรกันบ้างนะ 1. ก่อนเข้าห้องเรียน ไปถึงโรงเรียนตรงตามเวลาที่โรงเรียนกำหนดนะคะ นักเรียนควรจะไปถึงโรงเรียนเนี่ยให้ตรงตามเวลาที่โรงเรียนกำหนด เพราะไม่เช่นนั้นนะคะ จะทำให้นักเรียนพลาดการร่วมการทำกิจกรรมกับเพื่อนๆไปกันนะคะ ทำความเคารพครูเวรประจำวันที่บริเวณหน้าประตูทางเข้าโรงเรียนนะคะ ในทุกๆเช้าก็จะมีคุณครูเวรคอยยืนรอรับพวกเราเนี่ยอยู่หน้าประตูทางเข้าโรงเรียนใช่ไหมคะ เมื่อนักเรียนเห็นคุณครู นักเรียนก็ควรที่จะกล่าวสวัสดีทำความเคารพคุณครูนะคะ เข้าแถวเคารพธงชาติ 2. ขณะอยู่ในห้องเรียน เข้าห้องเรียนตามเวลาและสถานที่ที่กำหนดไว้นะคะ เวลาที่นักเรียนไปเข้าห้องน้ำหรือทำกิจกรรมอื่นๆ เมื่อนักเรียนทำกิจกรรมหรือว่าภารกิจของตัวเองเสร็จแล้วเนี่ย ก็ควรที่จะเข้าห้องเรียนให้ตรงตามเวลานะคะ ไม่ควรที่จะแอบเกเรไปที่อื่นนะคะเด็กๆ ตั้งใจเรียนไม่พูดคุยขณะที่คุณครูสอน การที่นักเรียนตั้งใจเรียนและไม่พูดคุยขณะที่คุณครูสอนจะทำให้นักเรียนเรียนเรื่องที่คุณครูสอนได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ขออนุญาตครูผู้สอนเมื่อต้องการออกนอกห้องเรียนหรือก่อนเข้าห้องเรียน เวลานักเรียนอยากจะไปเข้าห้องน้ำหรือว่าจะลุกไปดื่มน้ำ นักเรียนก็ควรที่จะยกมือเพื่อขออนุญาตคุณครูผู้สอน เพื่อที่จะไปทำธุระส่วนตัวของตัวเองนะคะ เป็นการให้เกียรติคุณครูที่กำลังสอนอยู่ด้วยค่ะ ดูแลรักษาห้องเรียนให้สะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อย และทิ้งขยะลงในถังขยะที่จัดเตรียมไว้ ไม่วาดภาพหรือขีดเขียนบนโต๊ะเรียนและเก้าอี้นะคะเด็กๆ 3. การแสดงความเคารพ แสดงความเคารพเมื่อครูเข้ามาในห้องเรียนนะคะ เมื่อคุณครูเดินเข้ามาในห้องเรียน นักเรียนก็ควรที่จะกล่าวสวัสดี ทำความเคารพคุณครูนะคะ เป็นการให้เกียรติคุณครู เด็กผู้หญิงก็ควรที่จะกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ เด็กผู้ชายก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ ยกมือไหว้ทั้งก่อนและหลังพบคุณครูนะคะ รวมทั้งขณะที่เด็กๆนักเรียนนะคะ เดินผ่านคุณครูด้วย 4. การรับประทานอาหาร เข้าแถวซื้ออาหารนะคะ นักเรียนควรที่จะเข้าแถวซื้ออาหารต่อแถวให้เป็นระเบียบเรียบร้อยตามลำดับก่อนหลังนะคะ ไม่ควรที่จะแซงคิวหรือลัดคิวผู้อื่นนะคะ รับประทานอาหารในบริเวณที่โรงเรียนกำหนดไว้นะคะ เมื่อโรงเรียนกำหนดให้เรารับประทานอาหารในสถานที่โรงอาหาร หรือสถานที่ที่โรงเรียนได้จัดไว้ให้ นักเรียนก็ควรปฏิบัติตามกฎระเบียบที่โรงเรียนได้วางไว้นะคะ รับประทานอาหารเสร็จแล้วเก็บภาชนะไว้ในบริเวณที่กำหนด และทิ้งเศษอาหารทิ้งลงในภาชนะที่ทางโรงเรียนได้จัดเตรียมเอาไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการปฏิบัติตนโดยทั่วไปเมื่ออยู่ในโรงเรียนนะคะ เริ่มจากข้อที่1ก่อนเลย ก็คือการแต่งกายให้สะอาดและถูกต้องตามระเบียบของโรงเรียนนะคะ ข้อที่2ใช้วาจาสุภาพและไม่พูดคำหยาบคาย ข้อที่3ไม่ทะเลาะวิวาทกันหรือรังแกผู้อื่น ข้อที่4ดูแลและรักษาความสะอาดบริเวณโรงเรียนและไม่ทำลายทรัพย์สินของโรงเรียนให้เกิดความเสียหาย ข้อที่5ไม่พูดคุยหรือส่งเสียงดังรบกวนผู้อื่นในห้องสมุด และข้อสุดท้ายข้อที่6นะคะ ไม่ลักทรัพย์สินและไม่ลักขโมยของของเพื่อนหรือของของโรงเรียนนะคะ เอาละค่ะนักเรียนก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเรื่องการปฏิบัติตนในโรงเรียนนะคะ ทีนี้นักเรียนก็จะได้รู้เกี่ยวกับการปฏิบัติตนในโรงเรียนกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าจะให้ดียิ่งขึ้นนักเรียนก็ควรที่จะนำ สิ่งที่คุณครูได้สอนเนี่ยนำไปประพฤติปฏิบัติตามด้วยนะคะ และสุดท้ายนะคะ นักเรียนอย่าลืมทำใบงานที่คุณครูให้ไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย